สวัสดีค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกของทริปสิงคโปร์นะคะ หลังจากที่เราลงทริปยาจางดารัตไปนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ชื่นชอบ แล้วก็ขอให้เราทำรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอีกนะคะ ตอนนี้เราก็จะรีวิวประเทศสิงคโปร์ค่ะ เรานั่งเครื่องบินจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพื่อที่จะลงที่สนามบินชางงีของประเทศสิงคโปร์นะคะ พอถึงสนามบินชางงีนะคะ เครื่องจะลงที่อาคารสี่ค่ะ แล้วก็จะต้องนั่ง shuttle bus ไปที่อาคารสามค่ะ เราเดินตามป้าย เอ็ม อาร์ ที to City นะคะ เรานั่ง เอ็ม อาร์ ที มาที่ที่พักย่านคาคีค่ะ เราลงสถานี เอ็ม อาร์ ที Raffles Place นะคะ พอออกจากสถานีเราก็จะเดินมาที่ที่พักนะคะ เราจองที่พักชื่อ Beach Capsule Hotel at Boat Quay ค่ะ ที่พักในสิงคโปร์ราคาค่อนข้างสูงนะคะ เราก็เลยเลือกพักโฮสเทลกันค่ะ ซึ่งก็สะดวกสบายแล้วก็สะอาดนะคะ ที่สำคัญติดแม่น้ำด้วยค่ะ หลังจากเช็คอินเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเป้าหมายแรกของเราเลยค่ะ คือข้าวมันไก่เทียนเทียนที่ศูนย์อาหารแม็กเวลค่ะ เราเดินทางโดยรถเมล์นะคะ จากสถานีโบ๊ทคีนะคะ สองป้ายค่ะ ศูนย์อาหารแม็กเวลอยู่ตรงข้ามกับวัดพระเขี้ยวแก้วเลยนะคะ ในศูนย์อาหารแม็กเวลก็จะมีข้าวมันไก่ดังๆอยู่สองเจ้านะคะ ก็คือร้านข้าวมันไก่เทียนเทียน ซึ่งคนต่อคิวเยอะมากเลยค่ะ อีกเจ้าก็คืออาไทยค่ะ คนก็ไม่เยอะนะคะ เราก็ลองทั้งสองร้านเลยค่ะ ก็อร่อยกันคนละแบบนะคะ ในศูนย์อาหารแม็กเวลนะคะ ก็จะรับเฉพาะเงินสดนะคะ ส่วนการเดินทางไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที หรือรถเมล์นะคะ เราก็จะจ่ายผ่านบัตร YouTrip นะคะ เราสามารถกดเงินสดที่ประเทศสิงคโปร์ผ่านบัตร YouTrip ได้นะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ หลังจากทานข้าวแล้วนะคะ เราก็เดินกลับที่พักกันค่ะ และอาหารเย็นในวันแรกของเรานะคะ เราก็จะมาตามรีวิวเลยค่ะ เราเดินมาที่เหล่าปาซัดหรือสเต๊ะสตรีทค่ะ เป็นศูนย์อาหารขนาดใหญ่ในประเทศสิงคโปร์ค่ะ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ เขาก็จะปิดถนนเพื่อขายสเต๊ะเลยค่ะ เราก็มาร้านดังที่คนไทยรีวิวไว้เยอะที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสเต๊ะ Seven and Eight ค่ะ ก็จะมีทั้งไก่เนื้อแกะแล้วก็กุ้งค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปจุดเช็คอินจุดต่อไปเลยค่ะ เราก็จะเดินไปย่านคาคีนะคะ ซึ่งก็จะเดินเลยจากย่านโบ๊ทคีที่เราพักนะคะ แล้วเราก็เดินมาถึงย่านคาคีค่ะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับตึกนี้ค่ะ นี่ก็คือตึก Old Hill Police Station หรือตึก เอ็ม ไอ ซี เอ Building นะคะ ซึ่งอยู่ในย่านคาคีค่ะ อาคารนี้นะคะก็เป็นอาคารกองบัญชาการตำรวจเก่าค่ะ เขาก็มาทาสีหน้าต่างใหม่นะคะ ให้เป็นสีรุ้งสวยสะดุดตาเลยค่ะ ของจริงคือสวยกว่าในคลิปมากเลยนะคะ สวยทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาเดินเล่นต่อที่ย่านคาคีค่ะ ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งท่องเที่ยวและมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ ก็จะตั้งอยู่บริเวณสองฝั่งของปากแม่น้ำสิงคโปร์และโบ๊ทคีค่ะ มีสะพานรีดบิดเป็นตัวเชื่อมค่ะ ในย่านคาคีก็มีกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือการล่องเรือคาคีนะคะ เราจองทัวร์ล่องเรือบนแม่น้ำสิงคโปร์มาจากแอปคลุกนะคะ เราก็จะได้สนุกกับการล่องเรือเป็นเวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมายเลยนะคะ ก็จะเห็นโรงแรมมารีนาเบย์แซนด์ค่ะ เก็บภาพได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์สิงคโปร์ฟลายเออร์ค่ะ แต่เสียดายวันที่เราไปนะคะ เมอร์ไลออนปิดปรับปรุงนะคะ สำหรับคนที่มาเที่ยวสิงคโปร์แล้วมีเวลาน้อยนะคะ แนะนำให้นั่งเรือล่องแม่น้ำสิงคโปร์เลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะสามารถเก็บภาพแลนด์มาร์คต่างๆนะคะ ได้ครบและสวยโดยไม่ต้องเดินให้เหนื่อยเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะเดินกลับที่พักกันนะคะ จากย่านคาคีไปที่โบ๊ทคีที่พักของเรานะคะ สำหรับวันนี้เราก็เข้าที่พักเพื่อเก็บแรงไว้สำหรับไปเที่ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวสวนสนุก Universal Studio Singapore แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ